จากการอันนี้ราคา ยี่สิบเก้า บาทค่ะ คุ้มไหมคะ คุ้มไหมคะ มันคืออะไรใช่ไหมคะ ดูสิคะ เป็นแบบแท่งๆแบบนี้ แต่ว่ามันน่ารักมากเลยค่ะ ลายแบบว่าดอกซากุระอย่างนี้เลย ตืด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 สวัสดีค่ะ ทุกๆคน วันนี้แม่ผึ้งไปเดินอีเกียบางนามานะคะ ก็เลยไปช้อปปิ้งในส่วนของเอ่อของใช้ในบ้านมา วันนี้ก็เลยจะมาแกะถุงค่ะ รีวิวของที่ไปช้อปปิ้งมา เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ น่ารักมากๆเลยจ้า ทุก item เลย เพื่อนๆค่ะ อันแรกก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะ มีสองสีนะคะแม่ผึ้งเอามาทั้งสองสีเลย นี่มีสีฟ้ากับสีชมพู เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าผ้าเช็ดจานหรือว่าผ้าเช็ดมือก็ได้นะคะ อุ้ยแกะแล้ว แกะสีฟ้าก่อนเนาะ นี่ค่ะมีสองผืนเลย เอาไว้เช็ดจานก็ได้นะคะ นุ่มมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสีฟ้าสีพื้นนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นสีฟ้าลายจุด คู่นี้นะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ลายน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ถ้าไปอีเกียก็ หยิบไปได้เลยค่ะ นี่จ้าส่วนอันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ นี่ลายดอกไม้ ก็น่ารักนะคะ ขนาดก็กำลังดีเลยค่ะ แบบว่าเช็ดจานทำความสะอาดซิงค์นะคะ นี่ ขนาดประมาณนี้ อืม อืม ปิดหน้าเลยค่ะ นี่ปิดหน้าได้พอดีเลย ลายน่ารักมากเลยค่ะ ชอบ แล้วก็นี่ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ขนเขานุ่มมากๆเลยค่ะ อืม เช็ดจานนี่สะอาดเงาวับแน่นอน ซับน้ำได้ดีด้วยเนาะ อันนี้ น่าใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแนวนี้ก็ช้อปปิ้งได้เลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ค่ะ อุ๊ย อะไรเอ่ย เป็นถุงๆสีขาวนะคะ อันนี้แนะนำเลยค่ะ คราวที่แล้วเนี่ยแม่ผึ้งไป แล้วก็ซื้อกลับมาสองชิ้นนะคะ ปรากฏว่าถูกใจมากๆเลย มันเป็นถุงเก็บของค่ะ แปนแปนแปนบังหน้าหมดเลยนี่ค่ะ เห็นถุงเล็กๆนะคะ พอกางออกมาแล้วใหญ่มากเลยค่ะนี่ ใหญ่แบบอลังอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ ก็จะใช้เก็บในส่วนของเสื้อผ้านะคะ หรือว่า เอ่อ ผ้านวม ผ้าห่มที่ไม่ได้ใช้ สามารถเก็บไว้ในนี้ได้จุมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะใช้เป็นนี้นะคะ ใช้รูด ซิปก็นี่มีสองด้านเลย นี่ รูดไปเลยจ้ะ เปิดได้แบบ รูดแบบสบายลื่นมากๆเลยอ่ะ อันนี้ คุณแม่บ้านต้องมีเลยนะคะ เพราะว่าเอาไว้เก็บของได้แบบว่าอลังมากค่ะ นี่เปิดมานะคะ เก็บแบบว่าผ้านวมผ้าห่มผ้าทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ค่ะ ใหญ่อย่างนี้เลยทุกคน กันฝนได้ด้วย นี่นะคะ พยายามที่จะคลี่ให้ดูว่าใหญ่ขนาดไหน นี่ เก็บผ้านวมผ้าห่มได้แบบว่า สบายเลยค่ะ ส่วนราคาก็น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะทุกคน นี่ค่ะเพื่อความคุ้มค่านะคะ แล้วก็ใช้ดีมากๆ แนะนำ อันนี้ก็เลยช็อปมาหลายชิ้นเลยค่ะ เก็บของได้เยอะเลย แล้วชิ้นนี้นะคะ ภูมิใจเสนอ คือตอนไปเจอแรกๆคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรใช่ไหมคะ ดูสิคะ เป็นแบบแท่งๆแบบนี้ แต่ว่ามันน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับยุคโรคระบาดด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องอยู่แบบ ใช้ทุกอย่างเป็นส่วนตัวใช่ไหมคะ นี่ แกะออกมาแล้วมันเป็นชุดนี่ค่ะ ชุดช้อนค่ะ ช้อนกับตะเกียบนะคะ เป็นส่วนตัวเลยค่ะ สามารถพกพาไปได้ แล้วก็วัสดุเขาดีนะคะ ใช้ได้เลย นี่ กินที่ไหนก็พกใส่กระเป๋าติดไว้เลยค่ะ คู่นี้ พอทานเสร็จใช่ไหมคะ เราก็สามารถเช็ดแล้วก็เก็บใส่กล่องค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เก็บใส่กล่องแพ็คปิ้งอย่างนี้เลย แล้วก็มีที่ปิดด้วย นี่ อย่างดีเลยค่ะ อันนี้มีสีฟ้ากับสีชมพูนะคะ แม่ผึ้งชอบสีฟ้าก็เลย ได้มาหนึ่งอันค่ะ ติดกระเป๋าเอาไว้ไปที่ไหนก็สบายใจนะ ส่วนราคานะคะสำหรับชุดซอสซอสชุดช้อนส่วนตัวนะคะ ห้าสิบเก้า บาทค่ะ ก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็นี่วัสดุอย่างดีเลยค่ะ ไม่ก้องแก๊งนะคะเพื่อนๆ ลื่นไหลลื่นไหล น่ารักค่ะ อันนี้แม่ผึ้งจะติดกระเป๋าไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี้เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะคะ ที่เขาจัดลดราคาอยู่ นี่นะคะ จะเป็นถุงแบบ packing นะคะ เป็นลายแบบว่าดอกซากุระอย่างนี้เลย ตืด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  นี่ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะคะ ห่อนี้เนี่ย เอ่อ ยี่สิบห้า ใบนะคะ มีถุงที่เป็นซิปล็อกอยู่ ยี่สิบห้า ใบ แกะดูกันเนาะ อุ๊บ อุ๊บ อ่า นี่ค่ะ เขาก็มีรอยปะมาให้ นี่ เจอแล้วค่ะ เป็นถุงอย่างนี้นะคะ เอามาแบ่งใส่อาหารใส่ขนมนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะนี้ ปึ๊บ นี่เป็นลายดอกซากุระอย่างนี้เลยนะคะ น่ารักดีค่ะ อู้ ปิ้งปิดหน้าอีกแล้วค่ะ ใหญ่อลังการค่ะ อันนี้นะคะมี ยี่สิบห้า ใบ ราคาแพ็คนี้อยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทค่ะ ก็เป็นไอเทมที่สามารถใช้เป็น packing ได้อย่างดีเลยนะคะสำหรับคุณแม่บ้าน ลองดูได้นะคะ ไอเทมนี้ก็แนะนำค่ะ เป็น ซิปล็อก เปิดแล้วก็ล็อกเป็นสองชั้นนี้เลย ใส่ขนมนะคะ เวลาเราแกะขนมเสร็จแล้ว กินไม่หมดก็สามารถเก็บใส่ถุงนี้ได้ ใส่ตู้เย็นก็ได้นะคะ แช่ได้หมดเลย แล้วก็อีกหนึ่งไอเทมนะคะที่คุ้มค่ามากๆเลย นี่ค่ะเป็นแจกันแก้วนะคะ ไซส์ขนาดนี้เลยนะคะ นี่ไซส์ไซส์ใหญ่เลยค่ะ สามารถที่จะใส่เป็นเครื่องดื่มหรือว่าใช้เป็นแจกันนะคะสำหรับตกแต่งดอกไม้ได้ อันนี้เขาลดราคาค่ะ แม่ผึ้งเลยต้องหยิบมาชอบของลดราคา <laughs> นี่นะคะ ใส่ดอกไม้ สวยงามเลยค่ะ นี่ควรคู่กัน แจกันนะคะแจกันอันนี้ ราคา ยี่สิบเก้า บาทค่ะ คุ้มไหมคะ คุ้มไหมคะ ใส่เครื่องดื่มก็สวยเลยนะคะ หรือว่าจะตกแต่งใส่หินเข้าไป ใส่อะไรก็สวยค่ะ ทรงสวยมาก เลิศหรูอลังการ ยี่สิบเก้า บาทค่ะ อันนี้ก็สามารถที่จะไปซื้อได้นะคะ อีกหนึ่งอันที่หยิบมานะคะนี่ คืออันนี้ค่ะ ตันตันตัน ที่ล้างห้องน้ำค่ะ อันนี้คุณแม่บ้านต้องมีเลยนะคะ แล้วก็คือเขาลดราคาอยู่นะคะ อยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่ผึ้งแกะให้ดูนะคะ แกะออกมานะคะ ด้ามขาวแล้วก็หัวดำอย่างนี้ ก็จะมีเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีเป็นสีขาว ที่ชอบเพราะว่าอันนี้สามารถแบบ เนี่ยค่ะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ตัว ตัวเส้นๆนะคะ ขนขัดอะค่ะ เขาแข็งนะคะ แล้วก็สามารถขัดทำความสะอาดได้ดีมาก หัวก็ขนาดกำลังดีเลยค่ะ กระทัดรัดไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ทรงโอเคเลย จับนี่ค่ะ ถนัดมือมาก เรื่องทำความสะอาดขอให้บอกค่ะ แม่บ้านอย่างเรา แล้วก็นี่เขาจะมีเป็นโถเล็กๆนี้นะคะ พอล้างเสร็จเราก็สามารถเก็บใส่งี้ค่ะ ดูดีนะคะ อันนี้ สี่สิบเก้า บาทค่ะ ควรคู่กับห้องน้ำของเรา แล้วก็ไอเทมสุดท้ายแล้วค่ะ ที่แม่ผึ้งไปช็อปมาจากอีเกียนะคะ อุ้ย หนักมาก นี่ค่ะ เป็นชุดจานนะคะ ชุดจานสีดำ ส่วนมากอีเกียเขาก็จะขายเป็นสี่แพ็คอย่างนี้นะคะ ชุดนี้แม่ผึ้งจะเอามาใส่ เวลาทำอาหารนะคะ แล้วก็ใส่จาน แกะให้ดูนะคะ เวลาทำอาหารเนี่ยใส่จานสีดำแล้วถ่ายรูปออกมาอาหารดูสวยน่าทานค่ะ ชอบตรงทรงเขาค่ะนี่เขามีก้นนิดนึงนะคะ ไม่แบนจนเกินไปเวลาเราทำอาหารออกมาเนี่ย ก็ถ่ายออกมาแล้วก็ใส่อาหารได้ทุกประเภทนะคะ ถ่ายออกมาแล้วก็สวยด้วย นี่ เดี๋ยวได้ดูกันในคลิปต่อไปนะคะ อ่ะลืมบอกราคา เซตนี้นะคะ สี่ชิ้น เป็นจานอย่างนี้ค่ะ สี่ชิ้น อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ผึ้งก็ได้แกะถุงนะคะ รีวิวของทุกอย่างที่ได้ซื้อมาจากอีเกียให้เพื่อนๆดูเรียบร้อยแล้ว แม่ผึ้งยังมีคลิปนะคะ เกี่ยวกับเครื่องใช้ในครัวไอเทมแนะนำน่าสนใจจากห้างอีเกีย ให้เพื่อนๆนะคะ รอติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ